หลวงพ่อกวยนี่เมื่อวานนี้นี่คือ มีปรากฏการณ์คนไปเป็นหมื่นคนเพื่อไปบูชาวัตถุมงคลหลวงพ่อกวยค่ะพาไปดูบรรยากาศนี้หน่อยนะคะมุมสูงเห็นไหม เต็มเลยทั้งรถทั้งคนนี่เขาบอกเป็นหมื่นคนนะคะที่สังขบุรีจังหวัดชัยนาทค่ะตรงลานจอดรถวัดโคสิตารามนะคะก็เห็นเลยคุณผู้ชมคนนี่คลาคล่ำไปหมดเลยเต็มไปหมดเลยไปจ่อรอคิวจองวัตถุมงคลหลวงพ่อกวยรุ่นศิษย์กตัญญูปี66ทางวัดเขาจัดสร้างและเปิดให้เช่าเป็นวันแรกนะคะเห็นว่าไปต่อคิวกันตั้งแต่บ่ายวันที่7 เมษายนโน่นน่ะอาศัยพื้นที่ลานจอดรถกินนอนกันตรงนั้นเลยว่ากันแบบนี้นะคะ หางแถวเนี่ยเขาบอกยาว1 กิโลเมตรได้อะแล้วตอนช่วงจังหวะประตูเปิดเนี่ยพยายามจะดันประตูทางเข้าด้วยคณะกรรมการวัดต้องมาคอยจัดระเบียบนี่เป็นภาพที่เขามารอกันตอนกลางคืนนะคะเอาเต็นท์มากางเอาเสื่อมาปูมานอนกันตรงนี้เลย ชาวบ้านที่มาต่อคิวส่วนใหญ่มาจากต่างจังหวัดบอกว่ามารอข้ามคืนเลยเพราะศรัทธาหลวงพ่อกวยมากลองฟังเสียงของชาวบ้านบางส่วนใน 10,000 คนนี้นะคะ
มาจากที่ไหนครับเนี่ย
พระประแดง
พระประแดงสมุทรปราการ มาถึงที่นี่กี่โมงครับผม
3 โมงเมื่อวาน
บ่าย 3 โมง มากินมานอนที่นี่เลย
ครับ
แล้ววันนี้กะจะเช่าสักกี่องค์
2 องค์พอครับ
สององค์มาจากที่ไหนครับเนี่ย
สระบุรีครับ
สระบุรีมาถึงกี่โมงฮะ
มาถึงตั้งแต่เมื่อคืนเที่ยงคืนครับ
ประมาณเที่ยงคืน
ครับผม
มานอนรอที่นี่เลย
มานอนรอครับ
ครับวันนี้ตั้งใจจะเช่าสักเท่าไหร่
หมดนี่แหละครับทุกรายการครับ
เอา ยกชุดเลย
ครับผม
โอ้โหนี่แล้วดูจังหวะประตูเปิดนะคะเดี๋ยวเขาจะกรูนี่คือภาพจากด้านในวัดข้างนอกนี่คือแถวยาวอยู่ด้านนอกเรามองไม่เห็นนะคะแต่ไม่ให้ดูภาพมุมสูงไปแล้วเดี๋ยวดูจังหวะประตูเปิด
ครับ อืม โอ้โฮ ครับ
3 2อ้าว
เออ
เดี๋ยว3 2 2 ครึ่ง
มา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 ให้คิวใหม่
2 เศษ 1 ส่วน 4 2 เศษ
เออ
1 ส่วน 8 1ค่ะ
เปิดแล้ว
โอ้โหคนนี่คือรีบกันเข้ามาเลยคือต่อแถวกันข้างนอกเข้ามาปุ๊บแถวหายเลยคิวหายไปเลยนะคะ
ครับ
คนเยอะมากจริงๆเหตุการณ์นี้เมื่อวานนี้ก็สงบเรียบร้อยดีนะคะไม่มีเรื่องชุลมุนวุ่นวายอะไรนะคะอ่ะมานิดนึงแล้วกันทำไมเขาถึงศรัทธากันเยอะหลวงพ่อกวยชุติณทโรอดีตเจ้าอาวาสวัดโคสิตารามเป็นพระเกจิอาจารย์ดังที่สังขบุรีที่ชัยนาทนะคะเชื่อว่ามีพุทธคุณวิชาอาคมเก่งกล้าเชื่อว่าคุ้มครองให้แคล้วคลาดปลอดภัยเชื่อเรื่องเสริมเสน่ห์เมตตามหานิยมเชื่อเรื่องงานการเจริญรุ่งเรืองเนี่ยค่ะลูกศิษย์ลูกหาก็เลยมากันเยอะไปหมดเลย
อืม ครับ